สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะครับ คุณครูชื่อนาย Sittisak Tassana นะครับ หรือว่าคุณครูเต๋านั่นเองนะครับ แต่จริงๆเราก็เจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาสุขศึกษากันนะครับ ในวิชาสุขศึกษาในวันนี้นะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่าคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกัน อ่า ถ้าจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรและมันทำไมครูถึงต้องกล่าวมาว่า จำคาบที่แล้วได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ก็อย่างที่นักเรียนได้เห็นหน้าจอขึ้นต่ออยู่ตอนนี้นะครับ นักเรียน ก็เราก็จะยังอยู่กันที่จักรวาลของ Marvel นะครับ หรือว่า อยู่กันใน story ของ Marvel เช่นเคยนะครับ คราวที่แล้วคุณครูพาไปเที่ยวเมืองของ Black Panther นะครับ ไปดูการจัดการสิ่งแวดล้อมของเขานะครับ และคุณครูสัญญาอะไรไว้หนึ่งอย่างด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า คุณครูจะพาไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็สัญญาอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรครับ อ่า บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวสองนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนเทศบาลสามชุมชนวัดจันทราวาสนะครับ ก็ คราวที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวไปแล้วนักเรียนจำได้ไหมครับ แต่ เรายังเหลืออีกสองหัวข้อนะครับ ที่เรายังไม่ได้เรียนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาเรียนสองหัวข้อเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เหลือนะครับ และคุณครูก็ บอกไว้นะครับ ว่าวันนี้คุณครูจะทั้งสอนแล้วก็พาไปเที่ยวไปดูสิ่งแวดล้อม ไปดูการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมบ้านของคนคนหนึ่งกันนะครับ แต่คุณครูก็ยังไม่บอกอีกว่าเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ แล้วก็ท่านนักเรียนคนไหนนะครับ ที่กลัวว่าฟังคุณครูแล้วนะครับ อาจจะไม่ทันนะครับ ในการดูวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถเปิดหนังสือนะครับ ดูพร้อมๆกันกับการชมวิดีโอของคุณครูก็ได้นะครับ ถ้าเปิดหนังสือนะครับนักเรียน เนื้อหาจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบสาม และ สามสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเราจะไปดูสิ่งแวดล้อมที่บ้านใครครับ นี่ครับ ก็เป็นเหล่า ฮีโร่ของอเวนเจอร์นั่นเองนะครับ มากัน ไม่ครบนะครับ เพราะว่าถ้าครบมันจะเต็มหน้าหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูครับว่า วันนี้ ครูจะพาไปดูสิ่งแวดล้อมที่บ้านของใครครับ ไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับนักเรียน และคนที่คุณครูจะพาไปเยี่ยมชมบ้านและที่ทำงานไปเช็คการจัดการสิ่งแวดล้อมของเขา นั่นก็คือ คนนี้แหละครับนักเรียน คนนี้คือไอรอนแมนนั่นเองนะครับผม นี่ครับ เป็นฮีโร่หนึ่งในอเวนเจอร์ครับนี่ครับเท่มากเลยนะครับนักเรียน วันนี้เราจะได้ไปดูการจัดการการบริหาร สิ่งแวดล้อมนะครับในที่ทำงานของเขาในบ้านของเขากันนะครับและไปเที่ยวนะครับในตึกของเขาในบ้านของเขานะครับไปดูกันครับพร้อมๆกับการเรียนไปเลย เขาคนนี้ก็คือ ไอรอนแมนนะครับหรือว่า โทนี่สตาร์กนั่นเองนะครับโทนี่สตาร์กก็พูดว่าสวัสดีฉันคือโทนี่สตาร์กหรือไอรอนแมนนั่นเองนะครับ นี่ครับ ไอรอนแมนบอกว่าในวันนี้ฉันจะพาไปเที่ยวตึกที่ทำงานของฉันและบ้านของฉัน ฉันจะสอนสองเรื่องในวันนี้เกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมว่าฉันจัดการอย่างไรถึงทำให้บ้านและที่ทำงานของฉันสวยและน่าอยู่ขนาดนี้ และเรื่องที่ฉันจะสอนก็คือ หัวข้อแรกครับนักเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ นะครับและหัวข้อที่สองในวันนี้นะครับ พฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมในการรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับ เดี๋ยวโทนี่สตาร์คหรือไอรอนแมนนะครับจะเป็นคนมาบอกมาชี้มาแนะให้พวกเราฟังนะครับ เราไปดูกันครับว่าสถานที่แรกที่เขาบอกว่าตึกที่ทำงานของเขาจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ นี่ครับนักเรียน ที่นักเรียนได้เห็นอยู่ณตรงนี้นะครับคือ Stark Tower นะครับหรือว่าตึกที่ทำงานของโทนี่สตาร์คนั่นเองนะครับนักเรียน ดูครับนักเรียน ใหญ่แล้วก็น่าอยู่มากๆนะครับ นี่ครับ ไอรอนแมนก็จะมาบอกว่าที่ตึกของเขาการทำงานของเขาเนี่ยก็จะมีหลายคนใช่ไหมครับเขาบริหารจัดการอย่างไรนะครับกับสิ่งแวดล้อม ที่เขาอยู่นะครับ โทนี่สตาร์คบอกว่าการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลเสียต่อสุขภาพเราต้องช่วยกันดูแลรักษาป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพของเราโดยปฏิบัติดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับนำกลับมาใช้ใหม่ นำกลับมาใช้ใหม่มีข้อย่อยก็คือหนึ่ง ลดปริมาณขยะโดยใช้วัสดุทดแทนนะครับเช่นการใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกนะครับอันนี้ข้อนี้นักเรียนก็อาจจะได้เห็นกันบ่อยนะครับพอเวลานักเรียนไปร้านสะดวกซื้อนะครับหรือว่าไปเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะมีการรณรงค์ใช่ไหมครับนักเรียนการใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกนะครับ เพื่อลดโลกร้อนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ถุงผ้าก็สามารถใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ข้อที่สองคือนำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่เช่น การนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาทำกระดาษรีไซเคิลนะครับ ข้อที่สามแยกประเภทขยะก่อนทิ้งนะครับและทิ้งลงในถังขยะแต่ละประเภทนะครับ ก็ในปัจจุบันนี้นะครับถ้านักเรียนคนไหนสังเกตนะครับว่า ถังขยะนะครับก็จะมีหลากหลายสีแล้วนะครับสีเขียวเอยสีเหลืองเอยหรือว่าสีแดงนะครับถ้าสีแดงก็จะเป็นเรื่องของขยะ อันตรายนะครับสีเขียวอาจจะเป็นขยะทั่วไปนะครับแล้วก็มีขยะรีไซเคิลนั่นเองนะครับก็นักเรียนก็แยกประเภทของขยะก่อนจะทิ้งนะครับ ข้อที่สองการบริหารจัดการดินนะครับ ข้อที่หนึ่งก็ข้อที่ข้อย่อยของดินก็คือการใช้ปุ๋ยที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับในการทำการเกษตรนะครับเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพนะครับ นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับปุ๋ยคอกคืออะไรปุ๋ยชีวภาพคืออะไรนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพนะครับ ก็คือปุ๋ยที่ได้จาก มูลสัตว์นั่นเองนะครับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเอ่อขี้วัวนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับหรือ ปุ๋ยจากดินของไส้เดือนนะครับ ก็ เราก็จะใช้วิธีจากธรรมชาติตรงนี้นะครับไปใส่ พืชผลการเกษตรนะครับแทนที่จะใช้สารเคมีนะครับก็จะใช้พวกนี้แทนนะครับ ข้อที่สองไม่เผาป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยนะครับ การทำไร่เลื่อนลอยคืออะไร ก็คือ ถ้าในบริเวณชุมชนที่เป็นชาวเขาชาวดอยนะครับนักเรียน พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่เขานะครับมันก็จะมีป่าเขาก็จะเผา เผาป่าตรงนั้นนะครับเพื่อจะทำการเกษตรนะครับและเขาก็จะเผาไปเรื่อยๆเผาเรื่อยๆและเปลี่ยนแปลงการเกษตรไปเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็ขยายแปลงไปเรื่อยๆนะครับแบบนั้นก็เรียกทำไร่เลื่อนลอยนะครับ ข้อที่สองไม่ทิ้งขยะที่ย่อยสลายยากหรือสารพิษลงบนดินนะครับ ไม่ทิ้งขยะที่ย่อยสลายยากก็คืออย่างเช่น ถุงพลาสติกนั่นเองนะครับ นี่ครับนักเรียนนี่คือภายใน Stark Tower นะครับหรือว่าตึกที่ทำงานโทนี่สตาร์กนะครับนักเรียนลองดูครับนี่ห้องทำงานนะครับห้องประดิษฐ์หุ่นยนต์นะครับนักเรียน ดูการบริหารจัดการของเขาครับนี่ขนาดห้องทำงานนะครับ ก็ยังดู น่าใช้นะครับแล้วก็น่าอยู่นะครับผม ไอรอนแมนบอกว่าข้อสามน้ำ คือบำบัดน้ำทิ้งจากบ้านเรือนโรงงานก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะครับ ไม่ขับถ่ายลงในแหล่งน้ำนะครับปลูกต้นไม้เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลลงในแหล่งน้ำนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับนักเรียนอาจจะพบเจอบ่อยมากๆนะครับการทิ้งขยะนะครับ ลงในแหล่งน้ำนะครับแล้วแล้วมันจะย่อยสลายยังไงล่ะครับนักเรียนใช่ไหมครับเพราะเวลาเพราะว่าน้ำเนี่ยก็จะพัดขยะไปนะครับมันก็จะไปเต็มอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งนะครับผม ข้อที่สี่อากาศ การใช้น้ำมันไร้สารตะกั่วนะครับไม่จุดไฟเผาสิ่งต่างๆที่ก่อให้เกิดควันพิษนะครับ กำจัดควันพิษก่อนปล่อยสู่อากาศนะครับปลูกต้นไม้เพื่อช่วยดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และคายแก๊สออกซิเจนสู่อากาศนะครับ มาครับเรามาต่อกันข้อที่ห้าครับไอรอนแมนบอกว่าเสียงเสียงก็ต้องบริหารจัดการนะครับนักเรียน เสียงก็คือหนึ่งไม่ดัดแปลงยานพาหนะให้มีเสียงดังรบกวนอันนี้เป็นข้อที่นักเรียนควรจะทำความเข้าใจนะครับเพราะในวัยของนักเรียนเนี่ยนะครับมันจะเป็นวัยเริ่มของ การแต่งรถนะครับ ก็เราก็จะมีการดัดแปลงยานพาหนะนะครับของเรานะครับให้มันมีเสียงดังนะครับแล้วก็รบกวนแล้วก็เป็นอันตรายต่อตัวเราเองแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้อื่นด้วยนะครับ ข้อที่สองควบคุมมาตรฐานของเสียงในโรงงานนะครับเสียงในโรงงานคืออะไรไม่ใช่แค่เสียงของคนที่ทำงานในโรงงานนะครับนักเรียนเสียงในโรงงานเนี่ยคือจะมีเสียงของเครื่องจักรเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยนะครับจะต้องควบคุมเสียงตรงนี้ให้ได้นะครับ เพราะ นักเรียนลองคิดดูนะครับถ้าบ้านของเราไปติดโรงงานนะครับ แล้วเราจะต้องทนฟังเสียงดังอยู่แบบนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นอันตรายต่อตัวเราเองด้วยนะครับ แล้วก็สามหลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานบันเทิงนะครับ ในข้อนี้ จริงๆมันก็ไม่ควรมากๆนะครับแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสถานบันเทิงก็ไม่ได้เปิดนะครับอันนี้ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่ดีนะครับถือว่าทำให้ได้ทำให้นักเรียนได้หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานบันเทิงได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับควรฟังเพลงจากวิทยุหรือเครื่องเสียงนะครับหลีกเลี่ยงการใช้หูฟังนะครับ นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับจริงๆการใช้หูฟังนะครับใช้ได้นะครับหูฟังที่เสียบกับโทรศัพท์ของเรานะครับใช้ได้นะครับแต่ พอเวลาเสียงจากภายนอกมันดังมากๆนะครับนักเรียนนักเรียนทำไงครับนักเรียนก็จะเปิดเสียงหูฟังให้มันดังใช่ไหมครับ พอนักเรียนเปิดเสียงหูฟังให้มันดังนะครับ มันก็จะไปสะเทือนถึงแก้วหูตัวตัวเองนะครับสะเทือนถึงแก้วหูนักเรียนเอง นะครับก็ทำให้เป็นอันตรายนะครับ นี่ครับ ไอรอนแมนบอกว่าเห็นไหมเพราะฉันมีการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลเสียต่อสุขภาพ ทำให้ไม่ใช่แค่สถานที่น่าอยู่เท่านั้น ยังทำให้สุขภาพของตัวเราดีอีกด้วย อ่า ไปต่อกันเถอะครับ ไปบ้านฉันกันอ้าว ไอรอนแมนนะครับหรือว่าโทนี่สตาร์คจะพาเราไปเที่ยวบ้านของเขานะครับ ไปดูกันครับว่าบ้านเขาจะน่าอยู่ขนาดไหนนะครับไปชมกันครับนักเรียน นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่คือบ้านของโทนี่สตาร์กนะครับหรือว่าบ้านของไอรอนแมนนั่นเองนะครับนักเรียน ลองดูครับ นอกจากความสวยที่นักเรียนได้นักเรียนได้เห็นภายนอกแล้วนะครับ ก็ยังมีความใหญ่นะครับนักเรียนครับนักเรียนลองคิดดูนะครับบ้านใหญ่ขนาดนี้นะครับถ้าเราไม่มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ มันก็จะรกเลอะเทอะไปหมดเลยใช่ไหมครับนักเรียน อ่าเดี๋ยวโทนี่สตาร์กนะครับจะพาเราไปดูข้างในบ้านนะครับของเขาว่าสวยแค่ไหนนะครับ และเขาทำยังไงนะครับถึงได้บ้านน่าอยู่และสวยแบบนี้นะครับแล้วก็จากข้อเมื่อกี้นะครับจากหัวข้อเมื่อกี้โทนี่สตาร์กก็ได้บอกแล้วนะครับว่าในวันนี้เนี่ยนอกจากส่งผลดีต่อ สถานที่แล้วนะครับก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะครับ ไปดูว่าเรื่องอะไรครับ อ่าไอรอนแมนบอกว่านี่คือบ้านของฉัน ที่บ้านของฉันน่าอยู่แบบนี้เพราะฉันมีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมในการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีนั่นเอง จะเป็นยังไงนะหรอ ไปในบ้านฉันกัน เดี๋ยวฉันจะสอนให้โอเคละครับเราไปดูในบ้านของโทนี่สตาร์กกันเลยครับ นี่ครับนี่คือห้องห้องหนึ่งในบ้านโทนี่สตาร์กนะครับนักเรียนดูครับ มันสวยและน่าอยู่มากๆนะครับนักเรียน โทนี่สตาร์กบอกว่าพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับสุขภาพของคนส่วนรวมจะดีได้ต้องเริ่มจากการที่คนแต่ละคนนะครับมีพฤติกรรมในการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดี ก่อนนะครับ จะ แบ่งได้ดังนี้นะครับก็คือจะเริ่มจาก ส่วนรวมนะครับต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยมีสำนึกต่อส่วนรวมนะครับร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับข้อที่สองร่วมกันรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้คนในชุมชนเกิดความตระหนักนะครับ ข้อสามรักษาความสะอาดของสิ่งแวดล้อมภายในบ้านเห็นไหมครับโรงเรียนและชุมชนนะครับ ข้อสี่ แยกประเภทของขยะก่อนทิ้งและทิ้งขยะลงในถังขยะเนี่ยเห็นไหมครับนักเรียน พอกลับมาบ้านโทนี่สตาร์กก็แยกประเภทของขยะเหมือนกัน นะครับและทิ้งขยะให้ลงในถังขยะนี่นะครับ และนี่นะครับคืออีกห้องห้องหนึ่งภายในบ้านของโทนี่สตาร์คครับนักเรียนลองดูครับโอ้โหมันน่าอยู่มากๆนะครับแล้วก็ เนื่องจากการบริหารจัดการที่ดีนะครับทำให้ได้บ้านที่ เลี่ยมนะครับคือเลี่ยมก็คือสะอาดนั่นเองนะครับ โทนี่สตาร์คบอกว่า ข้อห้านะครับใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตรายหรือไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมนะครับเช่น กระดาษ ผ้าใบตองนะครับตะกร้าที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติเป็นต้นนะครับ แทนการใช้วัสดุที่เป็นอันตรายและทำลายสิ่งแวดล้อมเช่นโฟมนะครับถุงพลาสติกอีกแล้วนะครับ เป็นต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าถุงพลาสติกคือตัวการที่ ของขยะที่ย่อยสลายยากนะครับนักเรียน ข้อหกนะครับนำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำนะครับเพื่อช่วยลดปริมาณขยะเช่นนำขวดพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นเครื่องแขวนประดับบ้านนั่นเองนะครับ และนี่นะครับคือห้องที่คุณครูคิดว่า ทุกคนนะครับอาจจะชอบกันมากที่สุดนะครับคือห้องที่เก็บหุ่นยนต์นะครับของโทนี่สตาร์คนั่นเองนะครับ นี่ครับนี่คือโฉมหน้าของโทนี่สตาร์คนะครับหรือว่าไอรอนแมนที่อยู่ในชุดเกราะนะครับนี่ก็เป็นโฉมหน้าของเขานะครับ โทนี่สตาร์คก็บอกว่าข้อเจ็ด ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีการใดๆเช่นเด็ดดอกไม้ทิ้ง ทิ้งขยะลงบนพื้นเผาขยะเป็นต้นนะครับ ข้อแปดการใช้พลังงานอย่างประหยัดเช่นไม่เปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้นะครับเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์ประหยัดไฟนะครับ ข้อเก้า ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มปริมาณแก๊สออกซิเจนนะครับและลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับก็คือ การที่เรารู้อยู่แล้วนะครับนักเรียนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการที่เราสูดอากาศเข้าไปนะครับเราสูดเอาออกซิเจน เข้าไปนะครับและ เอ่อเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับหายใจออกมานะครับ อ่า โทนี่สตาร์คก็มาบอกกับเราว่าเป็นไงบ้างเด็กๆเห็นบ้านและที่ทำงานของฉันแล้ว ถ้าอยากให้บ้านของตัวเองน่าอยู่แบบนี้และยังมีสุขภาพที่ดีแบบฉันก็อย่าลืมที่ฉันสอนล่ะ แค่มีการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลเสียต่อสุขภาพและมีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมในการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีแค่นั้นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่นะเด็กๆขอให้สนุกกับการเรียนออนไลน์นะจ๊ะนะครับ โทนี่สตาร์คก็บอกแบบนี้นะครับ อ่า โทนี่สตาร์คก็ ไปก่อนนะครับ ครับผมในสำหรับคาบเรียนวิชา สุขศึกษานะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวสองนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนทุกคนนะครับสนุกกับการเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานนะครับเป็นการบ้านให้นักเรียนทำลงสมุดนะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในไลน์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนักเรียน ในยุคของโควิด สิบเก้า นี้นะครับ ใส่แมสอยู่ห่างแล้วก็ล้างมือนะครับเรียนออนไลน์ขอก็ขอให้สนุกกับการเรียนออนไลน์นะครับรอวันพบกันที่โรงเรียนนะครับ คาบหน้า จะเป็นการเรียนเรื่องอะไรนะครับและคุณครูจะพาไปเที่ยวหรือจะพาไปชมเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียนสวัสดีครับ